ราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยอย่างที่บอกครับบางครั้งเนี่ย อาจารย์มหาวิทยาลัยออกข้อสอบเนี่ยมันพยายามหนีจากสิ่งที่เราจะถามสิ่งที่เราคุ้นเคย ที่จะถามกันตรงๆนะฮะแต่น้องก็ต้องรู้ฮะอย่างคราวที่แล้วบอกว่า บุคคลใดที่กระทำความผิดโดยไม่ได้รับ การ พิจารณาโทษหรือว่าผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเด็กนะฮะ ไม่ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ความหมายแรกนี่ออกประจำนะฮะ เด็กหมายความว่า เราต้องรู้ฮะเด็กหมายความว่าบุคคลซึ่งอายุ ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสครับ ถ้าใครแต่งงานแล้วเนี่ยไม่นับเป็นเด็กนะฮะ นะครับ คนที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วเนี่ย ไม่นับเป็นเด็กแล้วให้เป็นผู้ใหญ่ไปเลยบรรลุนิติภาวะ แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยอายุต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์เนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ ความหมายหนึ่งเด็กเล่ร่อนเด็กกำพร้าอ่านมันผ่านได้ครับเด็กที่อยู่สภาพยากลำบากเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด ความหมายอีกอันนี้ต้องจำก็คือคำว่าสถานแรกรับ สถานแรกรับหมายความว่า สถานที่รับเด็กไว้อุปการะเป็นการชั่วคราว เพื่อสืบเสาะและพินิจจะจับเด็กมาเล่ร่อนขายตัวก็จับมา สืบประวัติก่อน วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับเอามาที่สถานแรกรับก่อน ได้ มาตราเจ็ดเลย คณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติครับ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติบางครั้งมันถามว่าใครเป็นประธานล่ะ น้องต้องรู้จักครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นี่เป็นประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กเลยนะ รัฐมนตรีพม บางคนบอกโอ้ยรัฐมนตรีพ่อมึง จำง่ายเลยพมพ่อมึงนะ ผู้ทรงคุณวุฒิ ในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ ต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม สมัยก่อนออกถามว่าต้องเป็นสตรีเท่าไหร่อย่างเงี้ยผู้ทรงคุณวุฒิไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม แต่ข้อสอบปัจจุบันนี่มันออกข้อสอบครูออกไง ผู้ทรงคุณวุฒิ ในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติทำไมต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม มันไม่ถามว่ามีเท่าไหร่มันถามว่าทำไม กอไก่เพราะผู้หญิงเป็นเพศที่สุภาพอ่อนโยน ขอไข่ เพราะผู้หญิงเป็นเพศแม่ อย่างเงี้ยออกข้อสอบมาแล้ว ถ้าให้ผมเดาผมบอกผู้หญิงเป็นเพศแม่จะได้คุ้มครองเด็กเพราะนี่คือพรบคุ้มครองเด็กครับ เนี่ยเราก็ต้องมองว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร นะครับเป็นเพศแม่ก็ดูแลคุ้มครองปกป้องลูกใช่ไหมฮะนี่พรบคุ้มครองเด็ก คณะกรรมการคุ้มครองเด็กเนี่ยมีวาระสามปี จากคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติอาจจะเป็นคณะกรรมการคุ้มครองเด็กกรุงเทพก็ผู้ว่ากรุงเทพเป็นประธาน ผู้ทรงก็เป็นสตรีไม่น้อยหนึ่งในสาม อาจจะมีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัด ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธาน ก็ผู้ทรงวุฒิเหมือนเดิมครับสตรีไม่น้อยหนึ่งในสามก็เน้นเอาผู้หญิงมานะครับ มาตราที่สามสิบพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็ก ทำอะไรพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปในเคหสถานสถานที่ใดๆเข้าไปบ้านช่องใครก็ได้ยานพาหนะใดก็ได้เพื่อทำอะไรครับเพื่อตรวจสอบ ว่ามีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการทารุณกรรมเด็กบ้านนี้เอาเด็กไปกักขังทำทารุณกรรมเปล่า รถตู้จับเด็กไปหรือเปล่าสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ครับแต่การเข้าไปตรวจสอบของพนักงานเจ้าหน้าที่เขามีข้อกำหนดว่าต้องไประหว่างพระอาทิตย์ขึ้น ถึงพระอาทิตย์ตกครับหรือเวลาทำการทำไมต้องเป็นพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกด้วยมันจะได้เห็นตัวโชว์บัตรก็เห็นเห็นหน้าค่าตาชัด ทุกกฎหมายเขียนเหมือนกันนะเพื่อคุ้มครองประชาชน เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ของรัฐจะเข้าตรวจได้ต้องต้องกลางวันครับเวลาทำการพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกอย่างนี้ อันนี้เป็นประโยชน์กับน้องๆนะ ถ้าวันหนึ่งวันใดน้องอยู่บ้านคนเดียวตำรวจไปขอตรวจค้นตอนห้าทุ่ม น้องจะให้ไปตรวจไหมดีเลยกำลังต้องการ <laughs> ใช่ไหม เนี่ยมันต้องไม่ได้นะเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องไปตามเวลาด้วย นะไม่ใช่ไปข้ามกลางคืนมันมองไม่เห็นหน้าไม่เห็นบัตรมันอาจจะเป็นโจร นะครับอาจเป็นโจรก็ได้ พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็ก มีหน้าที่ในการซักถามเด็กก็ได้เรียกเด็กมาถามเลย ว่าเด็กคนนี้ต้องอะไรว่าคุ้มครองสวัสดิภาพไหม เด็กคนนี้ต้องสงเคราะห์ไหม หรือมีหน้าที่เรียกผู้ปกครองผู้ หรือผู้อื่นมาให้ถ้อยคำก็ได้ นะครับนี่เรียกมาให้ถ้อยคำนี้เป็นไงเด็กคนนี้อยู่ยังไง มาตราที่สามสิบสองเด็กพึงได้รับการสงเคราะห์มีแปดประเภทน้องก็ท่องไปแปดประเภท มาตราสี่สิบ เด็กพึงรับการคุ้มครองสวัสดิภาพมีสามประเภท เริ่มแล้วมีแปดประเภทกับสามประเภท บางคนไม่สามารถจำได้แยกแยะได้ครับว่าอันไหนมีแปดอันไหนมีสามวะ นะพูดไม่สุภาพอีกแล้วผม เด็กพึงได้รับการสงเคราะห์มีแปดประเภท เด็กพึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพมีสามประเภท น้องต้องแยกให้ได้บางครั้งมันถามอะ ว่าอันไหนมีกี่ประเภท แต่ถ้าเราจำแนกไม่ได้ต้องหาตัวเทียบเคียงมาครับ ตัวเทียบเคียงอะไร เด็กพึงได้รับการสงเคราะห์มีแปดประเภทมันมีจำนวนเท่ากับดาวเคราะห์ทั้งแปด ในระบบสุริยะจักรวาล ดาวเคราะห์มันตัดดาวพลูโตไปแล้วเป็นดาวเคราะห์แคระ มันเหลือแค่แปดดวงครับ มันข้อข้อเหมือนกันครับดาวเคราะห์กับเด็กพึงสงเคราะห์ มันมีข้อเหมือนกันมีแปดเท่ากัน เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งน้องแทบไม่ต้องจำเลย เด็กที่พึงได้คุ้มครองสวัสดิภาพมีกี่ประเภทสามประเภทเพราะมีแค่สองเรื่องสองเรื่องสองอย่าง แต่สิ่งที่น้องจำก็ต้องจำให้ได้ครับไอ้สามประเภทมีอะไรบ้าง เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพมีสามประเภทคือรุนเสี่ยงคุ้มครอง มันมีสามประเภทมันจะเป็นข้อสอบครับน้อง มันจะเป็นข้อสอบได้ต้องจำให้รุนเสี่ยงคุ้มครอง หนึ่งคือเด็กถูกทารุณกรรมเนี่ยไอ้รุนครับ สองไอ้เสี่ยงครับเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดมีไอ้รุนกับไอ้เสี่ยงแล้ว ไอ้ตัวที่สามคือไอ้คุ้มครอง เด็กที่อยู่ในสภาพที่จำต้องรับการคุ้มครองสวัสดิภาพรุนเสี่ยงคุ้มครอง นะจำให้แม่นเพราะข้อสอบมาจะถามว่าข้อใดไม่ใช่ ข้อใดไม่ใช่เด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ ถ้าน้องท่องรุนเสี่ยงคุ้มครองได้น้องหายห่วงครับมันจะอะไรมาหลอกมาตราข้างเคียงครับนี่ รุนเสี่ยงคุ้มครองงองูเอาเด็กเล่ร่อนมาหลอก รุนเสี่ยงคุ้มครองงองูเอาเด็กกำพร้ามาหลอก รุนเสี่ยงคุ้มครองงองูเอาเด็กพิการมาหลอกเห็นไหมฮะ ถ้าน้องท่องรุนรุนเสี่ยงคุ้มครองได้สบายบือ นะฮะตอบข้อสอบข้อนี้ได้แน่นอน และสามารถตอบข้อสอบข้อนี้ได้ด้วยมาตราสามสิบสอง ข้อใดไม่ใช่เด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์ มันเอามาสามข้อเลยเด็กที่พึงได้รับการสงเคราะห์มาหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเลือกข้อสองข้อสามข้อสี่เลือกเอาข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดก็ได้เอามาสามข้อแล้วเอาเด็ก ที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพมาหลอกหนึ่งข้อเอาไอ้รุนมาหลอกก็ได้เอาไอ้เสี่ยงมาหลอกก็ได้เอาไอ้คุ้มครองมาหลอกก็ได้เพราะฉะนั้นไอ้รุนเสี่ยงคุ้มครองเนี่ย ถ้ามัน ถามว่าข้อใดไม่ใช่เนี่ยข้อใดไม่เข้าพวกครับแต่เมื่อใดก็แล้วแต่ถ้าน้องท่องรุนเสี่ยงคุ้มครองไว้แล้วมันบังเอิญมันดังแล้วแยกวงมาคนเดียว มันทำตัวผิดปกติครับน้อง มันเอาไปหลอกมาตราสามสองแน่นอนเลยรุนเสี่ยงคุ้มครองนี่วิธีการคิดนะบางครั้งจำแค่ไอ้รุนเสี่ยงคุ้มครองไม่ต้องไปท่องไอ้แปดตัวนี้ก็ได้แล้วคะแนนนะ นะครับวิธีการคิดวิธีการจำนะอย่าลืมนะ เด็กที่พึงได้คุ้มครองสวัสดิภาพมีสามข้อรุนเสี่ยงคุ้มครอง นะท่องให้ขึ้นใจไว้